กราบสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน อันผู้ใดตั้งใจและมีความปรารถนาความเพียรอย่างแรงกล้า เด็ดเดี่ยวให้เดินทางไปลำพังแต่เพียงผู้เดียว เดินทางเที่ยววิเวก อย่าได้ใกล้ชิดคลุกคลีกับผู้ใด หากแต่ให้มีความยินดีกับความสงบ อย่าได้มีความอยากมากๆหากแต่ให้มีความยินดีกับของของเรามักน้อย ถือสันโดษและยินดีในความสันโดษ ให้มีความยินดีพอใจในปัจจัยสี่เฉพาะแต่ของที่ตนมีอยู่แล้ว และได้ครอบครองโดยชอบธรรม นี่คือสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาและเป็นอริยประเพณีอริยปฏิปทาที่มีมาแต่กาลก่อนและคงดำรงสืบต่อมาไม่ได้ขาดในหมู่วงพระอริยะตั้งแต่อดีตปัจจุบันและสืบต่อไปในอนาคตข้างหน้า บุญเป็นอย่างนี้ ลักษณะของบุญคือใจเราดี ใจเรามีความสุข ใจเรามีความสบาย เย็นอกเย็นใจ ไม่ทุกข์ ไม่ร้อน ไม่วุ่น ไม่วาย นี่แหละบุญ มีหรือยังเราจะรู้ได้อย่างไง กรรมดี กรรมชั่ว กัลยาณังวา คือกรรมอันดี ได้แก่จิตของเราสงบเป็นสมาธิ จิตตั้งอยู่ภายใน มันว่างหมด เย็นอก เย็นใจ หายทุกข์ หายยาก หายลำบาก หายรำคาญ สบาย เบาตน เบาตัว กายะละหุตา จิตตะละหุลา เบา มีกายะมุทิตา จิตตะมุทิตา ความอ่อนนิ่มนุ่มนวล ไม่ใช่อ่อนแอ นี่แหละจิตสงบเป็นสมาธิ เรียกว่ากรรมอันดี ให้รู้จักไว้ เราไม่ต้องห่วงอดีต อนาคต เราจะเป็นยังไงต่อไป เรานั่งดูเดี๋ยวนี้แหละ จิตของเรามีความสุข ความสบาย ก็นั่นแหละ เราก็จะได้รับความสบาย จะไปชาติไหนภพไหนก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ บาปกังคือกรรมอันชั่ว คือจิตของเราไม่ดี จิตทุกข์ จิตยาก จิตวุ่น จิตวาย จิตไม่สงบ จิตไม่เป็นสมาธิ มันทะเยอทะยานอยู่ ทำให้ทุกข์ ให้ยาก ให้หนัก ให้หน่วง ให้ง่วง ให้เหงา ให้มืด ให้มัว ให้วุ่น ให้วาย จิตอย่างนี้แหละนำสัตว์ทั้งหลายให้ตกทุกข์ได้ยาก พึงทราบเสียแต่เดี๋ยวนี้ ต่อไปเราไม่ต้องสงสัยว่ากรรมมันมาจากไหน ใครเป็นผู้ทำล่ะ เดี๋ยวนี้เรารู้เราเป็นผู้ทำเอาเอง ไม่ใช่เทวบุตรเทวดาทำให้ พระอินทร์พระพรหมทำให้ พ่อแม่พี่น้องทำให้ ชาวบ้านร้านตลาดทำให้ เราทำเอาเอง ที่นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ละเราทำบุญ บุญอันนี้เป็นอย่างเลิศอย่างประเสริฐแท้ คือเราให้ทานร้อยหนพันหนก็ตาม อานิสงส์ไม่เท่า เรานั่งสมาธินี้มีผลานิผล เหมือนทำบุญอย่างที่สุดแล้ว ปฏิปฏิบูชา บูชาอย่างเลิศอย่างประเสริฐแท้ เราเห็นตัวบุญคือกุศลตัวสุข เห็นตัวบาปคือตัวทุกข์จริงๆไม่ได้ว่าเล่นนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้โกหกผู้ใด ไม่ได้หลอกลวงผู้ใด ใครเป็นสุขละเดี๋ยวนี้ ใครดีใครไม่ดีก็ดู ไม่ใช่ข้าวของเงินทองดี ไม่ใช่ข้าวของเงินทองสุข ไม่ใช่ข้าวของเงินทองทุกข์ เราก็ดู ตึกร้านอาหารมันสุดมันทุกข์หรือ มันก็ไม่ใช่ ใจนั่นแหละมันทุกข์ ใจนั่นละมันสุข สุขเพราะเหตุใด สุขเพราะใจสงบ ทุกข์เพราะเหตุใด ทุกข์เพราะใจไม่สงบ มันไปก่อกรรมก่อเวรไม่หมดสักที กรรมเก่าก็ไม่หมด กรรมใหม่ก็เติมเรื่อยเข้าไป มันจะหมดได้หรือ หยุดเสียที กรรมน่ะ อย่าไปยึดเอากรรม ยึดเอาอันใดมันก็เป็นกรรมอันนั้น วางให้หมด ปล่อยให้หมด ละให้หมด ให้เหลือแต่พุทโธ ผู้รู้อันเดียวเท่านั้น เอาต่อไปจะไม่อธิบาย ต่างคนต่างฟังใจของตัว ให้มันแน่นอนลงไป เชื่อมันลงไป ให้มันได้หลักได้ฐานของตน ดวงดีมันเป็นยังไง ดวงดีรวมมาสั้นๆ คือใจเราดี มีความสุข ความสบาย เมื่อใจเราสุข ใจเราสบาย แล้วทำอะไรมันก็สบาย การงานมันก็สบาย ประเทศชาติมันก็สบาย นี่เรียกว่าดวงดี ดวงไม่ดีคือใจเราไม่ดี ใจเราทุกข์ยากวุ่นวาย เดือดร้อน นี่ละดวงไม่ดี ทำอะไรมันก็ไม่ดี หาอะไรมันก็ไม่ดี ดูเอาตรงนี้ จะให้ใครดูให้ ดูเอาสิทุกคน ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ทั้งพระ ทั้งเณร ทั้งอุบาสก อุบาสิกา ทั้งหลาย ดวงดีตรงนี้ อย่าไปพิจารณาอื่น บุญคือความสุข บุญคือความเจริญ บุญคือคุณงามความดี มันตรงไหนล่ะ เงินเขาก็ไม่ได้ว่าเขามีความสุข ถามดูสิ เงินเจ้ามีความสุขไหม เขาเฉยไม่ใช่หรือ นี่แหละ ถ้าใจเราไม่สงบ มันก็ไม่มีความสุขละ ถ้าใจเราไม่มีความดี ก็ไม่มีบุญบาปสิ่งใดๆ ใจถึงก่อน ใจเป็นรากฐาน ใจเป็นประธาน มันสำเร็จที่ดวงใจ มันอยู่กับดวงใจของเรานี่ล่ะ ดวงใจของเราเป็นผู้ปรุง ผู้แต่ง เป็นผู้ก่อภพ ก่อชาติ เป็นผู้ก่อกรรม ก่อเวร ก่อภัย เราก็มาเห็นดวงใจของเรา แล้วก็มาแก้ที่ดวงใจนี้ เมื่อใจไม่สงบ ใจไม่ดี มันก็ทุกข์ยากวุ่นวาย เดือดร้อน นี่ล่ะ นำสัตว์ทั้งหลายให้ตกทุกข์ได้ยาก ในปัจจุบันและเบื้องหน้า มันมาจากราคะ โลภะ โทสะ โมหะ นี่เอง โลภคิ ความโลภมันเป็นไฟ โทสัคคิ ความโกรธมันเป็นไฟ โมหคิ ความหลงมันเป็นไฟ ไฟนี่แหละมาไหม้หัวใจเราให้วุ่นวายเดือดร้อน หมดทั้งประเทศชาติบ้านเมือง ของมันเห็นเห็นกันอยู่ ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ ผู้ที่เห็นทุกข์เหล่านั้นจึงขวนขวายหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์ บุญกุศลนั้นก็ไม่ใช่อื่นไกล ก็ได้แก่ทานบุญบารมี ศีลบารมี ภาวนาบารมี นี่แหละทาน ก็รู้อยู่แล้ว คือการสละ หรือการละ การวาง ผู้ใดละมาก วางได้มาก ก็เป็นผลานิสงส์มาก ผู้ใดวางได้น้อย ละได้น้อย ก็มีผลานิสงส์น้อย มัจฉริยะ ความตระหนี่เหนียวแน่น นี่ละคือความโลภ ต้องสละเสียให้เป็นผู้บริจาค ก็บริจาคทรัพย์สมบัติ วัตถุทั้งหลายเหล่านั้นละ ไม่ใช่อื่นไกล แปลว่า ทนุบำรุงตน เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านจะสำเร็จมรรคผล ท่านก็ได้สร้างบารมีมา คือทานบารมีอันนี้ นี่ให้เข้าใจไว้ ทานเป็นเครื่องเสบียงของเรา เมื่อเราได้ทำไว้พอแล้ว เราจะเดินทางไกล เราก็ไม่ต้องกลัวอด กลัวยาก กลัวทุกข์ กลัวยากของเก่าเราได้ทำมาไว้ ถ้าอะไรเราไม่ได้ทำไว้ อยากได้มันก็ไม่ได้ ถ้าได้ทำไว้แล้ว สร้างไว้แล้ว ไม่อยากได้มันก็ได้ นี่แหละทานบารมี เหตุนี้ให้พากันเข้าใจ หลวงปู่ฟั่นอาจาโร ดวงดีแชนแนล ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานคำสอนให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ